It's D J.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องนะครับ วันนี้อยู่หน้าวัดพนัญเชิงนะครับ มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ที่โป๊ะสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะได้เห็นภาพนะครับ เรือโยงเรือลากจูงเรือสินค้านะครับ เข้าโค้งมุ่งตรงสู่แม่น้ำป่าสักนะครับ แล้วผ่านเจดีย์ชัยมงคลนะครับ ผมจึงตั้งกล้องและมาเก็บภาพบรรยากาศตรงนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้านะครับ เป็นชุดเรือโยงเรือลากจูงสินค้านะครับ ผ่านโค้งน้ำตรงวัดบางกระจะขึ้นมาแล้วนะครับ อุ้ยตรงนั้นครับโดนแล้วแบบโดนน้ำวนหรือเปล่าครับตรงนั้น สามลำที่เห็นอยู่ตรงขวามือสุดนะครับ ดูนะครับ โยกกันเลยโอ้โหดูครับเอียงแบบนี้นะครับ ตรงนั้นมีน้ำวนนะครับ จุดน้ำวนเยอะมากโอ้โหดูครับ ดูลำตรงกลางนะครับ ผม เมื่อกี้นี้ภาพมันเร็วมากนะครับ ผมพยายามจะจับภาพให้เห็นชัดๆนะครับ เป็นภาพที่ หวาดเสียวครับและน่าประทับใจครับ ซึ่งในทักษะความสามารถของพี่ๆนักเดินเรือเลยนะครับ ดูนะครับ และลำที่สองนะครับ ลงมานะครับควันขโมงเลยนะครับควันท่วมๆเลยเมื่อกี้เขาเร่งความเร็วฝ่ากระแสน้ำวนนะครับ ตรงนั้นมีกระแสน้ำวนซึ่งลูกใหญ่นะครับ ดูนะครับ แล้วตอนนี้ขึ้นกลับมาเรียงหน้ากระดานนะครับ เสมอกันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกลำสวยงามนะครับ สง่างามกลางหน้าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักอีกแล้วนะครับหกลำนะครับ มากกว่า สามสิบหก สูบขึ้นไปนะครับกำลังแรงม้าที่วิ่งกันอยู่ตอนนี้มากกว่า สองหมื่นสี่พัน ตัวนะครับ ที่ฉุดรั้งเจ้าเรือโป๊ะสินค้านะครับ ตอนนี้แพนกลับมาให้เห็นภาพของเรือโยงสามลำนะครับ ที่อยู่ฝั่งฝั่งซ้ายนะครับ ดูนะครับสามลำนี้ดูนะครับ กาบเรือนี่ชิดแนบติดโอ้โหเสมอกันเลยนะครับ ฝีมือล้วนๆครับ ดูนะครับ เครื่องยนต์แบบนี้เสียงเทอร์โบแบบนี้นะครับกำลังจะวิ่งผ่านหน้าปูพระเครื่องไปแล้วนะครับ ดูนะครับ ตอนนี้โอ้โหภาพบรรยากาศแบบนี้นะครับ ผมเก็บมาให้ทุกท่านชมนะครับ ในช่วงนี้นะ ช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ ที่หาพบเห็นยากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มีเรือกระเตงข้างนะครับ วันนี้ขึ้นมาให้เห็นเห็นแบบนี้อีกแล้วนะครับ แสดงว่าน้ำหนักของโป๊ะเรือสินค้ามันหนักนะครับ ดูนะครับ ใช้กระเตงหน้านะครับ ขึ้นมาด้วยนะครับ แผนกลับมาดูตรงนี้นะ ที่เป็นไฮไลท์ที่ผมอยากให้เห็นว่าเขาจะวิ่งฉีกออกไปนะครับ ระหว่างเรือโยงทางซ้ายและขวานะครับ วิ่งเฉียดเลียดริมตลิ่งไปเลยนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่จะให้เห็นแบบนี้นะครับ คือปูพระเครื่องครับ ฝากกดติดตามปูพระเครื่องด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับ ยังเกาะกลุ่มกันอยู่นะครับ และเดี๋ยวจะค่อยๆฉีกขวาออกไปนะครับ แต่ทางด้านซ้ายนั้นไปแล้วนะครับ เลาะริมตลิ่งไปแล้วนะ โอ้โห เลาะริมตลิ่งขึ้นไปแบบนี้ ทักษะและฝีมือล้วนๆนะครับ ดูนะครับแล้วทางขวาเบนออกไปแล้ว เบนออกไปแล้วนะครับ เพื่อจะเลียบริมตลิ่งไปเหมือนกันนะครับ และอีกสี่ลำนะ เครื่องยนต์กว่า สามสิบหก สูบ สองหมื่นสี่พัน แรงม้ากำลังจะใช้แรงผลักดันกันขึ้นไปข้างหน้านะครับ ควันท่วมๆแบบนี้ผ่านเจดีย์ชัยมงคลที่เห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ และที่เห็นจิ๋วๆนะครับ ใส่เสื้อชูชีพสีส้มนะครับ นั่นคือบุค พี่ๆที่อยู่บนเรือนะครับ คอยประสานงานนะครับ คอยดูคอย control นะครับ และก็ชี้ตำแหน่งบอกจุดนะครับ ตอนนี้นะครับ ทางฝั่งขวาน่ะเลียบตลิ่งเลาะขึ้นไปแล้วนะครับโอ้เป็นภาพที่สวยงามนะครับ ดูเรือโป๊ะสินค้าลำนี้ครับ ความยาวเท่าไหร่ น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ดูนี่ครับพระเอกของผม พี่ตรงท้ายลำจิ๋วนะครับ ดูนะครับ พี่ตรงท้ายลำจิ๋วควันขโมงแล้วเลือกที่จะทำภารกิจนี้ด้วยการดันเลยนะครับ เป็นไงครับ ทักษะบวกฝีมือล้วนๆครับ อย่างอื่นไม่ต้องพูดถึงกันแล้วครับ เรื่องหัวใจกับแม่น้ำสายนี้ โอ้โห ดูครับ พี่เขาและเห็นจิ๋วๆนะครับ อยู่ตรงควันนะครับ ส้มๆนะ พี่เขาใส่เสื้อชูชีพนะครับ เป็นพี่บุคลากรนะครับที่ทำงานอยู่บนเรือนะ เขาต้องมาคอยอ่าขยับเชือกนะครับอ่าให้มันสั้นหรือให้มันยาวนะครับ แล้วจะเอาเรือตรงท้ายขึ้นยังไงนะครับ โอ้โห ดูควันท่วมๆลั่นแม่น้ำกันไปแล้วนะครับ เสียงเทอร์โบแบบนี้นะ กระเตงข้างไม่ปล่อยออกเลยนะครับ แสดงว่าพละกำลังของอ่าทั้งหมดต้องช่วยกันนะครับ กระเตงข้างจึงไม่ปล่อยออกนะครับ แล้วก็จะแล้วก็ดูจังหวะนี้ครับ โอ้โห ดูตรงท้ายนะครับ เล็กจิ๋วแต่แจ๋วดูควันท่วม โอ้โห แม่น้ำอย่างนี้ เสียงเทอร์โบดังไม่ขาดสายเลยนะครับ มองตรงไปเบื้องหน้าเป็นเจดีย์วัดชัยมงคลเข้าไปอีกนะครับ ภาพสวยๆ ความตื่นเต้นความประทับใจแบบนี้นะครับ ดูนะครับ พี่ๆบุคลากรอยู่บนเรือนะครับ โป๊ะนะครับ สีส้มๆนะครับ เล็กๆจิ๋วๆนะครับ ช่วยกันหมดนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ภาพความประทับใจแบบนี้นะ ความตื่นเต้นแบบนี้นะครับ จะมีให้ทุกท่านเห็นนะครับ ในช่องของผมนะครับ ปูพระเครื่องนะครับ อย่าลืมครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสู้ต่อไปนะครับ เราจะถ่ายทอดคลิปออกมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ และณตรงจุดนี้นะครับ พี่ๆเขาน่าจะผ่านคุ้งน้ำที่ผมอยู่นี้ขึ้นไปทำภารกิจต่อไปได้แล้วนะครับ ผมกระแสน้ำตอนนี้ยังเชี่ยวกรากเหมือนเดิมนะครับ แต่ระดับน้ำได้ลดลงบ้างแล้วนะครับ แต่กระแสน้ำนั้นรุนแรงมากนะครับ จึงเป็นเหตุจำเป็นที่ต้องใช้เรือโยงมากมายขนาดนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้พวกพี่ๆนักเดินเรือทุกท่านด้วยนะครับ แล้วผมจะเก็บภาพบรรยากาศการตื่นเต้นแบบนี้นะครับ ความประทับใจแบบนี้นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกนะครับ อย่างไม่ขาดสายนะครับ และผมจะพยายามทำให้ดีขึ้นต่อต่อไปนะครับ สุดท้ายของรายการนะครับ ผมก็อยากเชิญชวนนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ และเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี ทุกๆที่นะครับ มากราบสักการะหลวงพ่อโตนะครับ วัดพนัญเชิงเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ วันนี้ผมขอกราบอาราธนาคุณพระเดชพระคุณคุณหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง ปกปักรักษาท่านผู้ชมทุกท่านพี่ๆนักเดินเรือทุกๆคนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ